ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม อาร์ วี นะครับไอ้ผมก็ใช้รหัสแบบน้องผมนะครับ รหัสจริงๆผมอยู่คอนนะครับ เออผมจะบอกให้ผมไม่อยากจะโม้หรอก เออ ผมเก่งที่สุดแล้วครับ โอเคมา รหัสนี้มันกากครับรหัสนี้มันกากเป็นของน้องผมเองผม ผมก็จะแบบ เออเล่นให้มันนิดหน่อยนะครับมา เริ่มเลยเริ่มเลย
จะด่ากูหาพ่อเหรอไอ้เป็ด
ที่ปากไอ้สัส สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับคนดูทุกท่านนี้ผมก็จะมาแบบเล่น อาร์ วี เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแบบโชว์ฝีมือให้คนดูนะ อันนี้มันแค่แบบแรงโกกระจอกกระจอกครับท่านผู้ชมผมจะมา
ไอ้เหี้ย
มาแบบเล่นให้ดูนะครับ
หลอกด่ากูเหรอ
แรงต่ำๆครับแรงต่ำๆแรงต่ำๆนะผมบอกแค่นั้นแหละ
เออเหี้ยด่ากูอยากดูขนาดนี้ ไม่ต้องเป็นพี่กูแล้ว
แรงต่ำๆครับ
เฮ้ยอย่าด่าดิ
มาเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยโอเค
เออ
ไม่ตัวเหี้ยอะไรวะ
พูดเพราะๆกับเขาหน่อย มามาครั้งแรก มันจะเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวเขาก็จำเสียงได้ไหม
ผมจะเล่น ไอดีไอดีโคตรกากครับแบบไม่มีตัวไหนเลยครับ มีตัวแค่นิดเดียวผม ไม่รู้เล่นตัวอะไรนะผมผมเล่นแบบดิปโป้แล้วกันเอา เออ
อ่อนให้มันอ่ะ อ่อนให้มันอ่ะต่อด้วย
แล้วกูออกฟาร์มป่าทำไมวะเนี่ยเอา มามา
งงละงงละ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
โอเคเอาก็มาแบบ เล่นกันเลย โอเคครับ เห็นไหมพวกแรงโกครับมึง
แหวะ
จริงผมเอาจริงผมอยู่คอมมานเดอร์นะเออ จะขึ้นคอนละ ครับ แต่แบบ
หยุดด่าคนอื่นสักที
แต่แบบทีมมันโง่ครับมันมันเล่นได้ดีนะครับเออผมจะแบบ โชว์ฝีมือให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ผมเนี่ย pro player นะครับ มาเริ่มกันเลยเริ่มกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ผมไม่รู้ครับนี่ไอดีน้องผมเออไอดีผมแบบโหดกว่านี้ผมบอกกันนั่นแหละ เม็ดเขียวหนึ่งตัวครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ไม่เสียวลงตัวที่ที่เหลือเมทุเรศหมด
ข้าต้องการคู่ปรับ
โอ้ยเหี้ย ไหนปะ
มาเริ่มเลยครับมา ดูนะดูนะ ดูดูโอ้โหดูดูดูโคตรกากโอ้โหโหแม่งรุมกูอะดูดิ แม่งแบบแม่งรุมอะสู้ไม่ได้แล้วรุมนะครับ ดูดิครับสู้ไม่ได้แล้วรุมนะ แบบนี้คือไม่ถูกนะครับ โอ้โหขึ้นไม่ได้แล้วรู้ไหมครับเนี่ยตายเนี่ยเอาตายนะ
โอ้ยวิ่งไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โห
วีรบุรุษงั้นเหรอ
นี่ครับ
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้น
เลนอื่นนี้ก็มีอยู่
ใครเป่า
เอง
อะไรกันสามเลนวะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ฉันบ้างช่วยบอกที
ตูนะครับ ตูนะครับตูนตาย โป๊ะเอ้า ตายหนึ่งนะครับเห็นไหม แรงโกไปนะแม่โง่เข้ามาในป้อมครับโง่โง่ ดูดิโคตรโง่ครับ ดูดิครับตายป้อมนะครับนี่ ว่าแรกก็คุ้มอยู่ครับเพราะว่า ผมเก็บไปได้สองตัว
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด ระวังมังกร
อืมพูดอะไรจะออกคุณว่าไม่ใช่ระเบิดตก
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
ระเบิดตรงหน้าเป็นอย่างไร
ยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยนะมั้ง
โหเน็ตโคตรค้างครับคุณดูเน็ตแบบเก้าเก้าอ่ะดูดิ
วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ได้แค่เนี้ยโอ้ แล้ว กินก็ใช้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเรียใช้ได้นะ ใช้ดุ้ง อย่าเลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ปล่อยเขาว่าอย่าแบบปล่อยให้แบบทีมสู้ไปกันปล่อยให้แบบทีมสู้กันเองผมขึ้นมาเอากลางนะครับ เพื่อให้เกมมันไปได้ต่อนะครับ งั้นทีม
จริงเลยดิเป่าใหญ่
ทีมเรามันสู้เยอะแล้ว ทีมเรามันสู้แบบสบายอยู่แล้วครับ
แค่นั้นเอง
เล้งโกมเล้งที่แบบง่ายนะครับ คนคนโง่เยอะนะครับเออเล้งโก โอเคมา
จีนอย่าไปมา
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
ขนาดยืนป้อมเลือดมันยังลดนะครับเห็นไหมโหโดนผมมาแล้วน่ะ
An ally has been defeated.
ดูนะครับดูนะครับดูนะครับนี่ดูดูดูไม่หนีครับ ไม่สู้ผมไม่ไหวฮะเออ เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็โง่กันแหละไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
สู้แบบ
ไม่ไม่เรียกไป
ระวังมังกร
จะให้มันมาเล่นเลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนาง
An enemy has been defeated.
เอ๊ะมาซูซีอะไรเขาข้างๆหูกัน
An ally has been defeated.
ผมไม่หนีตลอดเลยคุณดูดิ
Dragon has been defeated.
แบบหนีตลอดเลยคุณดู
โอ้ยลูกโป่งวิทยาศาสตร์อีกแล้วอ่ะ มันแฟบไปทุกทีเลยอ่ะ มันโป่ง เหลือเยอะนะ น้อง
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
พี่เคน เคน เจ้าคุณ
Your team has destroyed a tower.
ไหมแรงโกอย่างเงี้ยมันไม่ยอมมากันป้อมครับ นี่คือความโง่ของแรงโกนะ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยคือความโง่ของแรงโกนะครับคือความโง่ของแรงโกนะครับเนี่ย โคตรกากนะครับ
You have defeated an enemy.
เกมนี้ผมแบบเล่นชิวๆนะเออ
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาแล้วมาแล้ว แบบตามผมอย่างเดียวเลยนะ
ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมครับทุกคน ใช่ มันคือเสียงลูกโป่งวิทยาศาสตร์เลย ฟังให้ฟังเสียงอีกทีนะ
ครับ
ไม่มีละ
ครับคุณเพิร์ด
An ally has been defeated.
ไงพี่
สวย
เรื่องไหลจากสภาเรื่องจริง
โหไม่หนีก็สวยแวน
Enemy has been defeated.
ทำดีทำดี
ใครเอาชนะข้าได้หรอก
พี่ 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 พี่
ครับครับมีอะไร
เมื่อวานพี่ไม่รู้อ่ะผมแอบเอา เอาของพี่มาแอบทำคลิปอะ พี่ไม่รู้
เองบอกว่านะ
เมื่อวานผม ของที่มาทำคลิปอะที่รถจอด
ดูดิดูดิดูดิ
คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
โอ้ตายว่ะ
ใช่ครับผมโยนมัน
An enemy has been defeated.
ถ้าจบตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
Enemy double kill.
ไป Free Fire ปะ
ได้ครับผมจะให้คุณเล่นนะ Free Fire
คุณก็ต้องเล่นกับผมดิ
ได้ได้โอเคไหม
อ่าจะให้ผมเล่นคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวผมก็ตายหรอกผมกาก
เออ
เหมือนคลิปเมื่อวานเลยที่ที่ผมลง stream ไปอะพี่
Dragon and Slayer have evolved.
พี่พี่พี่รู้ไหม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
พี่สงสัยไง ว่าคลิปพี่โดนอะไร อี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 
แบบ rank Gold แบบเล่นโคตรง่ายครับเออ
ง่ายจะเป็น
คนคนที่อยู่ rank Gold ก็คือถ้าเกิดเล่นไม่ได้ก็คือแบบ ระระดับแบบ rank Gold จริงๆอ่ะเออให้ผมพูดความจริงนะ ผมไม่แบบพูด เอาเล่นพูดอะไร
ข้าต้องการผู้นำที่
ตายว่ะ
You have defeated an enemy. Onslaught.
ไปยอม
An enemy has been defeated.
โอเคครับนี้ผมก็จะจบแล้วนะยัง
An ally has been defeated.
ยังยังไม่จบ
Dark Slayer has
นะทีมผมครับ
been
ทุกคนเออ ใครโทรมาวะผมผมมีธุระแป๊บนะ ใช่ไหมผมมีธุระ ผมมีธุระไว้ทุกคน ผมมีธุระผมไม่ให้น้องเล่นนะ
Defeated an enemy.
อ่าไปเล่นเอาไปเล่นอ่ะ
โอเค
บ๊ายบายคนดูบ๊ายบาย
Double kill.
ผมก็มาเล่นแทนพี่ของผม โดยที่ผมจะแพ้นะ
Shut down.
เพราะว่าผมเล่นโคตรจะกากนี่ไอดีผมเอง นะ อู้ผมจะตาย จะก้าม
An enemy has been defeated.
มาสิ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 จ้า
An ally has been defeated.
โอ้ไม่แก้ว
เรียก Dark Slayer
ตายตายช้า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 ตายซ้ำตายซ้อ
An enemy has been defeated.
น้อย โอ้ยค้างเน็ตปิงเน็ตปิงฮะ
An enemy has been defeated.
เน็ตปิง อือฮึโอเคพร้อมแล้ว ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาตีป้อม มันมาแล้วเดี๋ยวแม่จะมา
ไม่มีใครก้าวผ่านข้าไปได้
คุณแม่มาสิครับ คุณแม่มาสิ คุณแม่มาสิ
An enemy has been defeated.
ปั๊มนี่แหละ นี่แหละโอ้ยตีไม่โดน ไม่ เพื่อนหายไปไหน เพื่อนมาช่วยหน่อยยบปั๊บ
แยกพระสุธา
ช่วยด้วยช่วยด้วยจิ้งปอกช่วยด้วย ตัวอะไรเนี่ยจ้าจ้าที่ผมเล่นตัวอะไรนะ
วีรบุรุษงั้นเหรอข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้าง
ว้า
An enemy has been defeated.
มันมาแล้ว มาสิปั๊บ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 ว้าฮ่าฮ่าตาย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 ตุ้ม
Ultimate.
การ ไปเล
Your team has destroyed a tower.
ย พี่บุมบาแรงมาช่วยผมด้วยสกา
An enemy
ชนะแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ